สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยเกี่ยวกับการ Optimize Excel นะ Excel ของคุณนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันเริ่มช้า ขนาดไฟล์มันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางทีคุณอาจจะไปก๊อปของใครมาแล้วก็มาแก้นะครับ โดยไม่รู้ว่าเอ๊ะอะไรมันอยู่ข้างใน คุณอาจจะมีแค่ชีต2ชีตนะฮะ ข้อมูลไม่เยอะ แต่ว่าเฮ้ย โอ้โห ไฟล์ไม่รู้ไปกี่เมกแล้ว เพราะอะไรก็ไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุ เราจะมาแนะนำวิธีจัดการอันนั้นให้คุณนะครับ โดยการเช็ค performance ของ Excel File นะครับ ถ้าคุณเป็น subscriber ของ Microsoft 365 อยู่แล้วนะครับ คุณจะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ตัวฟรีอยู่ คุณไม่สามารถใช้ได้นะครับผม ถามว่ามันคือยังไงนะครับ อย่างที่ไฟล์ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ครับ มี 2 ไฟล์นะครับ ในข้างในเนื้อหาจริงๆนะครับ มีความต่างกันเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นตัวไฟล์เนี่ยหลักๆมันก็เป็นประมาณแบบนี้นะครับ แต่อีกไฟล์หนึ่งผมไปใส่พวกสีไฮไลท์อะไรต่างๆ เต็มไปหมดเลย ไม่มีความจำเป็นเต็มไปหมดเลยอาจจะไม่ได้ใช้งานด้วยซ้ำนะครับทำให้ไฟล์เนี่ยมันใหญ่โตไปถึง 63 เมก ผมจะมีวิธีไหนฮะที่กดแบบเฮ้ยหรือกดคลิกเดียวนะฮะมันทำให้ไฟล์เนี่ยลงมาขนาด 1 เมกได้ เป็นไปได้ไหมนะครับ เป็นไปได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ไฟล์แรกของผมนะ Optimize เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดไม่ Optimize ล่ะ ลองเปิดดู ต้องนั่งลุ้นครับ 60 50 60 เมก เปิดด้วยความ slow ครับ เปิดเรื่อยๆ อันนี้ผมไม่ขอเร่ง speed ให้ดูเลยนะฮะ ให้ดูว่ามันช้าแค่ไหนสำหรับไฟล์ 60 เมกนะครับ ท่านบอกว่าเน็ตพี่ช้าหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้ แต่มันช้าจริงๆนะครับ แล้วมันก็ขึ้นเตือนเราด้วยนะครับ ว่าอะไรฮะ ถ้าคุณเห็นนะครับ slow workbook 99 of your workbook has unused format and metadata that can optimize to improve performance มันบอกว่า เฮ้ย Excel คุณเนี่ย ไปทำอะไรมา มันมีขยะเต็มไปหมดเลย ไม่ได้ใช้ตั้งเยอะแยะ ยัดมาทำไม ถูกไหม ผมยัดอะไรลงไปรู้ไหมฮะ จริงๆ ผมไม่ได้ยัดอะไรลงไป ผมก็ยัดพวกสีอะไรพวกนี้ใส่ลงไปนะครับ เมื่อเทียบกับตัวไฟล์ที่เป็นอยู่นะครับ มันไม่มี ทำให้มัน unused เต็มไปหมด ขนาดไฟล์มันเลยต่างกันมาก แต่ด้วยฟังก์ชันที่ผมบอกนะครับ คุณสามารถมาที่ไหนฮะ Review tab ตัวนี้ แล้วก็มากดที่ performance ตัวนี้ได้นะครับ มันจะเปิด panel ขึ้นมาครับ แล้วบอกคุณว่า อะไรที่เป็นปัญหาอยู่บ้างสำหรับ performance ของ Excel ของคุณ อ่ะ มันจะบอกเลย เฮ้ย ชีต Startup Overview เนี่ย มีอยู่ 75 ช่วงที่มันมีปัญหาอยู่ Expense มีอยู่ 14 ช่วงที่มีปัญหาอยู่ 14 ช่วงข้อมูลนะProfit and Loss มี 2 ช่วงข้อมูล ถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ยอยากจะเข้าไปแล้วก็รีวิวแก้ไขอะไรบางจุดคุณก็เข้าไปแล้วก็กด Optimize Sheet ได้ มันก็จะค่อยๆ Optimize ไปเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละส่วน แบบนี้ แต่ถ้าคุณอยากจะ optimize ทั้งหมดนะผมไปดูขนาดไฟล์นิดนึงนะครับผม ดูซิมันลดลงหรือเปล่าเมื่อกี้ 60 เห็นปะลงไป 19 แล้ว 12 แล้ว จากเมื่อกี้ 60 กว่า ถูกไหม จากการกดแค่ชีตเดียวนะ ถ้าผมเอ้ย optimize ไปหมดเลยแล้วกันนะฮะไอ้ไม่ใช้เอาทิ้งไปให้หมด โอ้โห 24 ล้านเซลล์ ฉันไปใส่อะไรเข้าไปนะ เต็มไปหมดเลย ผมเคลียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ Excel พอดีมันเป็นออนไลน์นะ มันจะเคลียร์ให้เสร็จ ผมก็สามารถ shrink ไฟล์ลงมาเกือบเท่าๆกับอันที่ผม optimize เสร็จเรียบร้อยแล้วได้เลยนะครับผม คุณเห็นไหมครับว่าวิธีการนี้นะครับผมเป็นการที่คุณจะสามารถตรวจเช็คได้ว่าทำไมไฟล์คุณช้าจังนะครับ เช็ค performance แล้วก็มาไล่ทีละจุด หมายความว่าคุณก็ต้องตรวจด้วยนะว่าเกิดขึ้นอะไรกับไฟล์ของคุณในแต่ละจุดนะครับอย่าปล่อยทิ้งไปกด optimize all ทั้งหมดไปในครั้งเดียวบางทีก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกัน คุณเห็นผมทำอยู่บนออนไลน์ถูกไหมครับเนื่องจากอันนี้มันเป็น beta อยู่นะครับผมบนออนไลน์มีแล้วนะครับพอดีผมเปิดบนเดสก์ท็อปยังไม่มีบางท่านอาจจะได้อัปเดตไปแล้วมีนะครับ ก็ลองใช้ได้นะอยู่บนแท็บ Review นะครับ ต่อจากตัวที่เป็นน่าจะตัวที่เป็น Proofing ตัวนี้นะแต่ประเด็นนี้มันใส่รวมกันอยู่ที่นี่นะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมก็ลองใช้ดูในการทดสอบ performance นะครับเดี๋ยวผมลองไปกดอันที่ผม optimize แล้วนะครับ ดูซิว่ามันมีแจ้ง performance อะไรไหม อันนี้บอกไม่มีแจ้งเตือนแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณใส่เพิ่มเติมอะไรลงไปอีกนะครับลองดูแล้วกัน อาจจะมีอะไรบางอัน unused อะเวลาคุณใส่ไปปุ๊บนะ อย่างเงี้ย คุณจะใส่ไปทำไม ถูกไหม หรืออาจจะบอกว่า อะไรไม่รู้อะใช้ไม่ใช้บ้างอะไรเงี้ย หรืออันนี้ปุ๊บ ไปใส่อะไรฮะ พวก format ต่างๆ เป็นพวก โอ้โห อะไรเป็นพิเศษเปอร์เซ็นต์ไม่จำเป็นอย่างเงี้ย ผมเช็คปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็จะบอกว่าเฮ้ยอาจจะเจอสิ่งที่มีปัญหาอยู่นะครับ ลองดูแล้วกันเนาะ เมื่อคุณใส่อะไรแปลกๆเข้าไป คุณสามารถเช็ค performance ได้ตลอดว่า เฮ้ย มันมีอะไรรั่วอยู่ตรงไหนบ้าง ก็ optimize มันซะ จัดการมันซะ ให้มันเรียบร้อยนะครับ วิธีการนี้ก็จะทำให้ Excel ของคุณนั้นเร็วขึ้นนะครับ ยิ่งไปก๊อปไฟล์ใครมาแล้วแก้ระวังให้ดีนะฮะ ไม่รู้ใครแฝงอะไรมาข้างในตรงไหน ใช้วิธีนี้จัดการได้ทั้งหมดนะครับสำหรับในตอนนี้ผมบอกว่าตอนนี้ผมพยายามจะพูดช้าลงแล้วก็ให้ชัดขึ้นนะได้รับคอมเมนต์มาบ่อยมากเกี่ยวกับว่าพูดเร็วไป พูดรัวไป พูดไม่ชัดนะครับ ก็พยายามจะเอามาปรับปรุงนะครับ แต่จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนพูดเร็วนะครับ แล้วก็พูดบางทีก็มั่วซั่ว <laughs> ไม่ใช่มั่วหรอก พูดลิ้นพันกันนะครับ ก็พยายามจะปรับปรุงนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ เกือบลืมเลยนะครับ ผมก็ต้องขอฝากไว้สำหรับช่อง YouTube ที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ของ TheCITIZEN นะครับ มีคอนเทนต์อัปเดตทุกวันเกี่ยวกับ Microsoft 365 Power Platform Copilot แล้วก็ AI ที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็category อื่นๆ ก็กำลังเพิ่มตามมาด้วยนะครับในตอนนี้ นอกจากนั้นเรามีเพจทาง Facebook นะครับ มีคอนเทนต์อื่นๆ มากกว่าที่ผมโพสต์พูดผิดอัปโหลดไปบน YouTube แล้วก็มาโพสต์ที่นี่ ผมก็มีอื่นๆเหมือนกันที่ผมมี knowledge นะครับบางทีไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็มาแชร์เป็น knowledge บนนี้ หรือว่ามีเพื่อนๆมาคุยกันบนนี้ก็ได้นะครับ ฝากคำถามไว้ บางท่านฝาก solution ไว้บนนี้ ผมก็หาเวลานะครับ จัดทำให้มาเป็นคลิปให้ด้วยเหมือนกันนะครับก็มีหลายท่านแล้วที่ผมทำออกมาตรงกับที่เขา request มานะฮะฝากด้วยนะ เจอกันใหม่ใน episode หน้า TheCITIZEN สวัสดีครับ